สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ หนึ่ง ทราบความหลากหลายของการนำพอลิเมอร์ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน พร้อมยกตัวอย่างได้ ข้อ สอง อธิบายกระบวนการนำพอลิเมอร์ไปแปรรูปในอุตสาหกรรมต่างๆได้ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการนำพอลิเมอร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งชีวิตประจำวันเราเนี่ยตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งหลับไปนะครับ ตลอดระยะเวลาการดำเนินชีวิตเนี่ยเราเกี่ยวข้องกับพอลิเมอร์มากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งพอลิเมอร์เนี่ยเราจะสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆได้เยอะแยะนะครับ ซึ่งเราก็ได้ดูกันมาแล้วในตอนที่ผ่านๆมานะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเพื่อให้ง่ายเราก็จะแบ่งพอลิเมอร์ออกเป็นสองประเภทหลักก็คือพอลิเมอร์ธรรมชาตินะครับ แล้วก็พอลิเมอร์ที่เป็น พอลิเมอร์แบบสังเคราะห์นะครับ ทั้งสองอย่างนี้ก็แตกต่างกันนะครับนำมาใช้ใน ลักษณะงานที่แตกต่างกันไป พอลิเมอร์ในธรรมชาติเนี่ยนะครับก็จะเป็นพอลิเมอร์ที่เกิดขึ้นเองจากสิ่งมีชีวิตในธรรมชาตินะครับ ก็สังเคราะห์ขึ้นมา มีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นพอลิเมอร์ที่มาจากพืชนะครับ ก็อย่างเช่นปอ ป่านนะครับใยสับปะรดบ้าง ฝ้าย นุ่น สำลีนะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของ พอลิเมอร์ที่เกิดมาจากพืชนะครับ พืชเนี่ยเมื่อสังเคราะห์แสงนะครับได้กลูโคสออกมาแล้ว ก็เอากลูโคสไปเรียงต่อกันนะครับ แล้วก็ได้เป็นเส้นใยที่เรียกว่าเซลลูโลสนะครับ ส่วนนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีพวกยางนะครับ ซึ่งยางพาราเนี่ยจะเป็นตัวอย่างชัดเจนมากเลยอันนึง ก็คือประเทศเรานี่ก็ผลิตยางพาราส่งออกเยอะนะครับ ยางพาราเนี่ยเราได้มาจากต้นยางนะครับ แล้วก็ผลิตน้ำยางออกมา เราก็ไปแยกเอาตัวเนื้อยางเนี่ยออกมาจากน้ำยางนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นโพลิเมอร์แบบที่ยืดหยุ่นได้นะครับ ที่เรียกว่าอิลาสโตเมอร์ นอกจากเส้นใยที่ได้มาจากพืชแล้วเนี่ยเรายังจะมีเส้นใยหรือพอลิเมอร์ที่ได้มาจากสัตว์เหมือนกันนะครับ ก็ตัวอย่างเช่นเล็บนะครับ เขาสัตว์นะครับ หรือที่เอามาใช้กันเยอะก็คือพวกผ้าไหมนะครับ ซึ่งได้มาจากใยไหม ซึ่งก็เป็นโปรตีนเหมือนกัน เพราะว่าสัตว์เนี่ยสังเคราะห์โปรตีนจากพวกกรดอะมิโนนะครับ แล้วก็เอามาต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งได้เป็นโปรตีนสายยาวนะครับ ในกรณีที่เป็นหนอนไหมเนี่ยก็จะ สังเคราะห์ใยไหมขึ้นมาใช้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพวกใยแมงมุมเป็นต้นนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ พอลิเมอร์ที่ได้จากการสังเคราะห์นะครับ เราอาศัยปฏิกิริยาเคมีนะครับ แล้วก็เตรียมขึ้นมาในห้องปฏิบัติการนะครับ ส่วนใหญ่ก็ปรับปรุงโครงสร้างจากพอลิเมอร์ธรรมชาตินี่แหละนะครับ ให้มีความสมบัตินะครับตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น ต้องการให้เขาเหนียวขึ้นนะครับ หรืออาจจะยืดหยุ่นมากขึ้นเป็นต้นนะครับ พอลิเมอร์ในกลุ่มสังเคราะห์เนี่ยมีด้วยกันหลากหลายนะครับ อย่างเช่นพวกถุงพลาสติกเนี่ยก็จะทำมาจากโพลีโพรพิลีนโพลีเอทิลีนเป็นหลักนะครับ นอกจากประเภทนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีโพลิเมอร์ที่ต้องการนำไปใช้งานอย่างอื่น อย่างเช่นเราต้องการให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ต้องการให้เกิดการ cross link ในโครงสร้าง ก็จะสังเคราะห์ออกมาเป็นพวกโพลิเมอร์แบบโพลีฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์นะครับโพลีเมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์เป็นต้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีโพลิเมอร์ที่ใช้แทนเส้นใย ซึ่งใยธรรมชาติเนี่ยเราอาจจะมีผ้าฝ้ายนะครับผ้าไหม ถ้าเราอยากจะได้ใยสังเคราะห์ก็มีอีกหลายประเภทเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นโพลีเอไมด์นะครับที่เราเรียกว่าไนลอนนะครับ หรือไม่ก็โพลีเอสเทอร์เป็นต้นนะครับ ส่วนยางในธรรมชาติเราก็มีโพลิเมอร์ทดแทน อย่างเช่นพวกโพลีบิวทาไดอีนนะครับ เราอาจจะสังเคราะห์เป็นโพลีบิวทาไดอีนธรรมดา หรือว่าเอาไปโคโพลิเมอร์กับตัวอื่น เช่นโพลีสไตรีนได้เป็นพวกบิวทาไดอีนสไตรีนโคโพลิเมอร์ออกมาก็ได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีโพลิเมอร์สังเคราะห์อยู่หลากหลายประเภท ที่เราสามารถใช้ทดแทนโพลิเมอร์ในธรรมชาติได้นั่นเองครับ ทั้งโพลิเมอร์สังเคราะห์แล้วก็โพลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยนะครับ เวลาจะเอาไปใช้เนี่ยเราต้องผ่านการแปรรูปซะก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราสังเคราะห์เม็ดพลาสติกออกมาได้แล้วจะเอาไปใช้ได้เลยเป็นเม็ดๆนะครับโพลิเมอร์ทั้งในธรรมชาติและโพลิเมอร์สังเคราะห์เนี่ยต้องผ่านกระบวนการนะครับ อาจจะเป็นการปรับปรุงคุณภาพหรือการขึ้นรูปเพื่อให้ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับทุกตัว ตัวอย่างแรกที่จะพูดถึงนะครับก็เป็นการนำเอาโพลิเมอร์ในธรรมชาตินะครับ มาทำเป็นเส้นใยแล้วก็เอาเอาไปใช้นะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลากหลายนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะเอาพวกเนื้อไม้นะครับ เอาเส้นใยจากไม้เนี่ยมาทำเป็นกระดาษนะครับ หรือว่าเอาเส้นใยจากฝ้ายนะครับ แล้วก็มากรอเป็นเส้นด้าย แล้วจากนั้นก็ไปถักทอเป็นผ้าอีกทีหนึ่งที่เรียกว่าผ้าคอตตอนนะครับ หรือหรือว่าผ้าฝ้าย สำหรับอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการนำเส้นใยจากสัตว์บ้างก็คือจากหนอนไหมนะครับ หนอนไหมเนี่ยเขาจะผลิตเส้นไหมขึ้นมานะครับ เพื่อห่อหุ้มปกป้องตัวเองนะครับ ในสภาวะที่เป็นรังไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเอารังไหมออกมาแล้วก็หากระบวนการใดกระบวนการหนึ่งเนี่ยนำเอาเส้นใยที่ได้จากรังไหมเนี่ยซึ่งจริงๆมันก็คือเป็นโปรตีนนี่แหละนะครับมาทำการแยกออกแล้วก็ปั่นเป็นเส้น เราก็จะสามารถที่จะนำเอาเส้นไหมเหล่านี้นะครับไปทอขึ้นมาเป็นผ้าเพื่อใช้นุ่งห่มได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการการผลิตผ้าไหมกัน เป็นยังไงบ้างครับ เราได้เห็นกระบวนการในการ ทอผ้าไหมกันแล้วนะครับ เริ่มมาจาก เส้นใยไหมที่ได้จากรังไหมเลยล่ะนะครับ จะเห็นได้ว่ากระบวนการนี้เนี่ยเป็นการนำเอาพอลิเมอร์นะครับที่มีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมาขึ้นรูปนะครับที่เราเรียกว่าการทอนี่แหละนะครับ ขึ้นรูปแล้วนำไปใช้ได้ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่เราสะสมแล้วก็พัฒนากันมาเป็นระยะเวลาเป็นร้อยปีแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการนำพอลิเมอร์ไปใช้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานมนานแล้วพอสมควรนะครับ พอลิเมอร์ที่ใช้ที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเป็นไหม ก็จัดเป็นพอลิเมอร์ในธรรมชาตินะครับจะเห็นได้ว่าการสังเคราะห์หรือการนำมาใช้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยซับซ้อนมากนักนะครับ ก็คือเราสามารถ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยมาทำการขึ้นรูปได้เลย ไม่ต้องมาทำการสังเคราะห์ด้วยปฏิกิริยาเคมีในห้องปฏิบัติการนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความปลอดภัยมากกว่า นอกจากนั้นก็จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า ก็คือเมื่อเราไม่ใช้แล้วนะครับ เราก็ทิ้งไปได้นะครับ มันก็จะมีการเน่าเปื่อย สลายตัวไปได้ในในกระบวนการทางธรรมชาตินะครับ ต่างจากพอลิเมอร์สังเคราะห์นะครับ ข้อดีนอกจากนั้นก็คือว่า เขาก็จะมีลักษณะที่เวลาเราใส่แล้วเนี่ยสวมใส่แล้วก็จะรู้สึกสบายตัวนะครับ เนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะถ่ายเทอากาศได้ดีนะฮะ แล้วก็ดูดซับความชื้นได้ ดูดซับไอน้ำได้นะครับ เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็จะใส่แล้วดูสบายตัวกว่านะครับ แต่ข้อเสียก็คือก็จะ ทอยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ความละเอียดในการทอนะครับ แล้วก็ตัวพอลิเมอร์หรือเส้นไหมต่างๆเหล่านี้มันไม่ค่อยที่จะเหนียวหรือทนทานมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นการทอก็ต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ไม่สามารถที่จะทอในปริมาณมากๆได้ เหมือนในอุตสาหกรรมเนี่ยทำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องทอมือเป็นหลักนะครับ ก็เป็นผ้าฝ้ายทอมือหรือไม่ก็เป็นพวกผ้าไหมทอมือ ซึ่งแต่ละผืนเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างแพง เพราะว่าต้องอาศัยความชำนาญนะครับ แล้วก็ลวดลายต่างๆก็จะ สลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการปรับปรุงโครงสร้างโดยการที่แทนที่จะใช้เป็นพวกผ้าที่ได้จากธรรมชาตินะครับ เส้นใยจากธรรมชาติเนี่ยเราก็ใช้เส้นใยสังเคราะห์มาสังเคราะห์ แล้วก็ ใช้เพื่อทดแทนนะครับ อาจจะมีการปรับปรุงคุณภาพเพื่อให้ตัวเส้นใยเนี่ยเหนียวมากขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถผลิตได้ในปริมาณมากมายมหาศาลนะครับ ในกระบวนการของอุตสาหกรรม แล้วก็สามารถที่จะทอขึ้นเป็นเสื้อเป็น ผ้าชนิดต่างๆให้เราได้ใช้กันได้ แต่ข้อเสียก็อย่างที่ว่าแหละครับ ก็คือการย่อยสลายในธรรมชาติเนี่ยจะเป็นไปได้ยาก มันก็จะเป็นขยะนะครับ ซึ่ง พอย่อยสลายยากเนี่ยก็จะเป็นปัญหาขยะสะสมกันต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของพอลิเมอร์ที่เราเอาไปใช้ในรูปของเส้นใยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปชมการขึ้นรูปพลาสติกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือถุงพลาสติกนะครับ ว่าเราจะเริ่มผลิตจากเม็ดพลาสติกเล็กๆเนี่ยจนกลายเป็นถุงพลาสติกได้ยังไงบ้างนะครับ ถุงพลาสติกจัดเป็นพลาสติกที่เราใช้กันเยอะมากในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็มีอยู่สองประเภทหลักที่เราใช้กันนะครับ ก็คือถุงร้อนนะครับ แล้วก็ถุงเย็น ก็คือถุงที่ใช้สำหรับใส่อาหารนะครับ ใส่แกงร้อนๆนะครับ กับถุงที่ใส่ สิ่งของต่างๆทั่วๆไปนะครับ ทั้งสองชนิดนี้เนี่ยมีความสามารถในการทนอุณหภูมิได้แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยนำมาใช้งานแตกต่างกัน แน่นอนว่าคุณสมบัติที่แตกต่างกันเนี่ยมันเกิดมาจากโครงสร้างที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มมาจากตัวโมโนเมอร์ที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะทำถุงพลาสติกขึ้นมาได้ยังไงบ้าง เชิญครับ ในการผลิตถุงพลาสติกนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือถุงร้อน ตัวถุงร้อนเนี่ยเกิดมาจากพอลิเมอร์ที่เรียกว่าโพลีโพรพิลีนนะครับหรือ พี พี ตัวโพลีโพรพิลีนเนี่ยจะมีอุณหภูมิจุดหลอมเหลวค่อนข้างสูง ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็คือเราก็จะอาศัยการให้ความร้อนจนกระทั่งตัวเม็ดพลาสติกกลมๆของโพลีโพรพิลีนเนี่ยเกิดการหลอมเหลวรวมกันก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขึ้นรูปนะครับโดยการฉีดพ่นให้ได้รูปร่างที่เราต้องการ หลังจากขึ้นรูปออกมาได้แล้วนะครับ ก็นำตัวพลาสติกเนี่ยไปผ่านน้ำนะครับ เพื่อเกิดการถ่ายเทความร้อนแล้วก็เย็นตัวลง หลังจากพลาสติกเย็นตัวลงไปแล้วนะครับ ก็จะได้รูปร่างตามที่เราต้องการขึ้นมา ก็คือเป็นถุงพลาสติกนั่นเองนะครับ ส่วนถุงเย็นนะครับ ก็เกิดจากพอลิเมอร์อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าโพลีเอทิลีนนะครับ หรือ พี อี ตัวโพลีเอทิลีนเนี่ยมีจุดหลอมเหลวที่ต่ำกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หลอมเหลวของมันได้ง่ายกว่า พอหลอมเหลวแล้วก็นำไปฉีดพ่นขึ้นรูปเช่นเดียวกัน แล้วก็ให้ความเย็นโดยอาศัยการเป่าลมเย็นเข้าไปนะครับ พออุณหภูมิต่ำลงก็จะสามารถที่จะกลายมาเป็นของแข็งได้อีกครั้งหนึ่ง ก็กลายเป็นถุงพลาสติกนะครับที่เป็นถุงเย็น คราวนี้จะเห็นได้ว่าการผลิตพลาสติกทั้งสองชนิดนะครับ ตัวถุงพลาสติกเนี่ยมีกระบวนการในการผลิตเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อน เกิดมาจากเม็ดพอลิเมอร์ที่เราซื้อมาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับ แล้วก็ขึ้นรูป เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่แตกต่างกัน เวลาเอาไปขึ้นรูปแล้ว แม้ว่ากระบวนการจะคล้ายกันนะครับ แต่ว่าสมบัติทางเคมีไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้ความสามารถในการหลอมเหลวแตกต่างกัน ก็ใช้งานได้แตกต่างกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกที่จะใช้งานได้ถูกต้องนะครับ เราก็จะสามารถเอาถุงเย็นถุงร้อนไปใช้งานได้ตามที่เราต้องการครับ จะเห็นได้ว่าจากวิดีโอนี้นะครับ กระบวนการในการผลิตถุงพลาสติกเนี่ยไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากเลยนะครับเราสามารถเอาเม็ดพลาสติกมาขึ้นรูปเป็นถุงพลาสติกได้ทั้งที่เป็นถุงร้อนแล้วก็ถุงเย็น ว่าแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแกงร้อนๆเนี่ยแต่อยากจะเอาไปใส่ในถุงเย็นเนี่ยเราจะสามารถทำได้หรือเปล่าเอ่ย
ไม่ได้ค่ะ เพราะถุงเย็นนั้นไม่สามารถทนต่ออุณหภูมิที่สูงได้ดีเท่ากับถุงร้อนค่ะ ซึ่งถ้าใช้ถุงเย็นใส่แกงร้อน จะทำให้อาจเกิดการละลายสารปนเปื้อนปนในอาหารเราได้ค่ะ
ถูกต้องนะครับ จะเห็นได้ว่าการจะเลือกใช้พอลิเมอร์แบบไหนเนี่ยเราจะต้องนึกถึงคุณสมบัติของมันด้วยนะครับว่าเราจะเลือกใช้ได้เหมาะสมหรือเปล่านะครับถ้าเลือกใช้ผิดประเภทก็จะเป็นโทษขึ้นมาได้นะครับ จะเห็นได้ว่า จากบทเรียนวันนี้นะครับเราสามารถนำทั้งพอลิเมอร์ธรรมชาติแล้วก็พอลิเมอร์สังเคราะห์เนี่ยนำมาขึ้นรูปแปรรูปได้ ซึ่งการแปรรูปพอลิเมอร์ไปใช้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะครับเรามีมาตั้งนานแล้วนะครับเป็นร้อยปีนะครับ ก็ดูได้จากการทอผ้าไหมทอผ้าฝ้ายนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราค่อยๆพัฒนามาแล้วก็ มีผ้าไหมผ้าฝ้ายใช้กันมาจนกระทั่งสุดท้ายเราก็มีโพลิเมอร์สังเคราะห์ ซึ่งโพลิเมอร์สังเคราะห์เนี่ยก็มีการขึ้นรูปได้เหมือนกันแต่ว่าการทำโพลิเมอร์สังเคราะห์เนี่ยเราทำกันในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสามารถผลิตโพลิเมอร์ได้เป็นปริมาณมหาศาลในคราวเดียวแล้วก็เนื่องจากผลิตออกมาในปริมาณมากๆเนี่ยก็เลยทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยลดต่ำลงเยอะนะครับก็จะได้โพลิเมอร์ราคาถูกแล้วก็คุณสมบัติดี พอโพลิเมอร์มีราคาถูกและสมบัติดีเนี่ยเราก็เลยซื้อมาใช้กันเยอะมาก พอซื้อมาใช้กันเยอะมากเนื่องจากความแข็งแรงของมันความทนทานของมันก็เลยทำให้การย่อยสลายเนี่ยเกิดได้ยากก็เหลือทิ้งเป็นขยะเต็มไปหมดแล้วก็จะเกิดปัญหาขยะแล้วก็ปัญหามลภาวะตามมานะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้โพลิเมอร์เนี่ยบางครั้งเราก็ควรจะนึกถึงโพลิเมอร์ในธรรมชาติแล้วก็มาใช้ทดแทนโพลิเมอร์สังเคราะห์ที่สลายตัวได้ยากด้วยนะครับอย่างเช่นใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะครับจะได้ลดปัญหาการซื้อไอตัวถุงพลาสติกมาใช้แล้วก็ทิ้งเป็นขยะเรี่ยราดเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้น การเลือกโพลิเมอร์มาใช้นอกจากจะต้องเลือกตาม คุณสมบัติของโพลิเมอร์แล้วนะครับก็ยังจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องการนำโพลิเมอร์ไปใช้แต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจะจากกันไปขอฝากไว้นิดนึงว่าโพลิเมอร์แต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกโพลิเมอร์ไปใช้อย่างถูกต้องนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรของโลกเราด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู